ตลาดสดเทศบาลนครสกลนคร โอ้พี่น้องครับ
เหนียวเลยล่ะ
ตลาดแลงบายพาสสกลนครครับบ่ายสามบ่ายสี่มหาเลาะแนวกินแนวแซ่บของป่าอาหารตามฤดูกาลครับ โอ้หอยไหมนี่
กล่องละเก้าสิบบาทจ้า
หอยโข่งหอยปังครับ ของป่าของแซ่บแมงขี้โลแมงแคงต่อคุ้มครับ บ่ายสามบ่ายสี่โมงแลงครับมาหาเลาะแนวกินนะครับที่ตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับ ของป่าไทยภูพานนะครับ แมงกิโลของละสี่สิบบาทเฮ็ดบดก็มีครับนี่ นกกระทาห้าสิบบาท
สองตัวค่ะ
สวัสดียามแลงครับมื้อนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเลาะตลาดแลงตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับของป่าไทยภูพานพี่น้องเอ้ยแนวกินแนวแซ่บนะครับนี่ ตั๊กแตนทอดดักแด้ทอดครับร้านนี้นี่ ครับ บรรยากาศครับบ่ายสามบ่ายสี่โมงครับ
เจ้าบ้านได้ได้บ่ยาย
โอ้ครับนี่เห็ดปวกยังมีขายอยู่ครับร้านนี้นะนี่ เห็ดปวกภูพานครับ
คือว่าบูดหอดบ้าน
เห็ดปวกหน่อไม้ต้มครับหน่อไม้ไล่ช่วงนี้หลายขนาดเลย
ข้าวหอมใบบัวจ้าข้าวอากาศไหมคะ
มาเลยครับพี่น้องมาเลาะด้วยกันครับ หาของป่าของแซ่บที่จังหวัดสกลนครครับ นี่ครับร้านเด็ดครับนี่ ต่อคุ้มครับนี่ ข้างขนาดนี้ นี่ครับ ขายเป็นห้างเป็นห้างเลยครับต่อคุ้มนะนี่ น้ำครับนี่ใหญ่ขนาดนี้ น้ำขยะเฮ็ดเพื่องกระปูครับร้านนี้ มะขามมะบวบหน่อไม้ครับหน่อไม้ต้มครับ ร้านนี้ครับร้านขายต่อหัวเสือครับพี่น้องเอ้ยนี่ข้างหน้านี่ ส่วนนี้ครับแนวกินร้านข้างหน้านี่ ต่อหัวเสือที่ตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับ ตลาดใหญ่ของขายหลายครับที่สกลนครนี่ครับตลาดบายพาสนี่หน่อหวายตั๊กแตนแมงจิโป่มครับเห็ดบดเห็ดขาวครับร้านนี้ร้านนี้ ค่าขนาด
คันมามือใดก็มาแวะเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
โอ้ซีนครับซีน เนื้อเดียวเดียวครับเนาะอันนี้เนาะเอาจานหนึ่งครับ เนื้อโคขุนโพนยางคำ นี่ครับ โคขุนแดดเดียวร้อยบาทก็พอ ครับ โอ้แม่ค้าครับผักหวานเป็นแซ่บเนาะครับเนาะ <laughs> กองเจ้าบ้านนี่ครับผักหวานนี่
ห้าสิบจ้า
เครื่องแกงเฮ็ดเนาะครับเนาะ
จ้า
โอ้ <laughs>
เป็นอย่างกันเกิดหนึ่งพวกเรามาเว้นเนาะ
มาเลยครับพี่น้องมาเลาะตลาดแลงในกันครับตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับมีทุกมื้อครับบ่ายสามบ่ายสี่เป็นต้นไปนี่ของขายจะลายนะครับ กระปูหน้าครับร้านนี้ ปูนาโนคาอ่อนน้ำขะหยาครับ หน่อไม้ต้ม ซาวบาท
เก้าบาทจ้า
หน่อไม้ต้มซาวบาท
ต้มสุกแล้วจ้ายี่สิบจ้า
โอ้แม่ค้าเฮ็ดปวกยังมีอยู่นะครับเนาะ
จ้า
เฮ็ดปวกครับพี่น้อง โซนนะครับเฮ็ดป่าเฮ็ดดินเฮ็ดปวกเริ่มหากินยากก็ได้ครับมันใกล้สิเบิดยามแล้วนะ พี่น้องเอ้ย
มันโจนโจนไปปล่อยเท่
ช่วงนี้ครับมาที่ตลาดบายพาสสกลนครนะครับห้างโตแมงจีโร่นี่แมงแคงหลายครับช่วงนี้นะนี่ โอ้อันนี้จะบ้านนี่ครับอันนี้
สิบบาทจ้า
เอาเลยครับเอ็กซาบาทครับ บ้านอย่างก็นี่ผมลืมซื้อมันละ
งูแง้วงูเขียวอ่ะ
บ้านอย่างก็
งูเขียว
หมากงูเขียว
งูเงี้ยว งูเงี้ยว
หมากงูเงี้ยวเนาะ หมากงูเงี้ยว
งูเขียวงูเงี้ยว
หมากงูเงี้ยวครับพี่น้อง ยี่สิบบาทเนาะครับ แนวกินแรงไทยสกลนครครับ มายามเช้านี่ของคาลายอยู่บ่ครับตลาดนี่ รวมไปที่ยามแรงครับ
ก็มีแต่ตอนแรง
บ่ายสองบ่ายสามเนาะครับเนาะ
จ้าขอบคุณค่ะ
นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ แมงแคงแมงจิโร่ครับ ดักเด้เศร้าบาทครับนี่ ฝรั่ง นี่ครับน้อยหน่าครับเป็นขายกล่องละเศร้าบาทครับ นะครับนี่ครับมาย่านตลาดบายพาสสกลนครนี่หายห่วงกับของกินหลายขนาด ทั้งผลไม้ทั้งอาหารป่าของแซ่บนี่ครับ ครับ ร้านขายกระเป๋าเสื้อผ้าครับร้านนี้ ร้านขายกบครับจานละหกสิบบาทห้าสิบบาทครับร้านนี้นี่ กบลอกหนังเรียบร้อยครับนี่ ค่าขนาดเด้ เอาไปทอดกินเนี่ยแซ่บครับกบลอกหนังนะ โอเค ผักหวานป่าแมงจิโป่ม อ๋อถั่วร้านนี่แม่ค่าขนาดนี่ ค่าขนาด
เราก็ลงหอยอีกครับ
หอยยังครับพ่อค้านี่
หอยโป้ครับผม
หอยโป้เนาะ
หุ่นมาเย็นอยู่ข้างหน้า
หอยโข่งครับร้านขนาดนี้ หอยโข่งตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับแบบสดๆก็มีครับแบบหนึ่งแล้วก็มีนี่จิ้มเจียว แซ่บๆนะนี่นี่
โอ้เจียวแบบแซ่บได้
ครับผม
สูตรเทวดาเขาฝันครับ
ป้าโถ
ยอดครับ
ครับ จิ้งหรีดสามขีดห้าสิบบาทครับนี่ แมงจิ้งหรีดสามขีดห้าสิบบาทครับ แบบทอดแล้วก็มีครับนี่ เอาเอง ยอดแนวกินที่ตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับหลายคักหลายเนี่ยเดี๋ยวนี้ฮะอาหารป่าอาหารทะเลของสดมีทุกอย่างครับ ขายลูกชิ้นหมูยอปลาทูครับนี่สามสิบหกสิบเจ็ดสิบห้าสิบบาทมีหลายราคาหลายไซส์นะครับ ข้างหน้าร้านขายหอยแครงครับบริการลวกฟรีครับร้านนี้ เอาเลย ปลาทูหลายขนาดครับ ร้านขายผักสดพวกหมักแตงพวกไอ้สตอครับร้านนี้นะ ร้านขายปลาเนื้ออ่อนครับอันนี้ ปลาเนื้ออ่อนปลาน้ำโขงครับ นี่ครับตามป้ายครับเจนวลปลาน้ำโขงครับร้านนี้ ปลานางปลาย้อน ปลาตองก็มีครับ ปลาส้มร้านนี้ครับ พาอยู่กับนางซิมาพี่น้องเอ้ยผมต้องเฝ้าถ่ายเฝ้าเมื่อแล้วบัดนี้ยันต้องคำหัวนะ ร้านขายปลาตองกาย ปลาตองกายปลาโจกเอือบพี่น้องเอ้ย
โจกกับตะเพียนเนื้อปลาตอง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยขนาดนี้ ปลาโจกเอือบปลาโจกมักครับ สุดยอดแนวเสียบไทยจังหวัดสกลนครครับนี่ ปลาข้าวใหญ่ครับร้านนี้ ครับ ปลาข้าวปลานาง ปลาข้าวปลานาง ไหมครับครับไอ้ปลานั่นขายยังไงครับนี่
ปลารสบอกคะโลสองร้อยห้าสิบ
ครับ ร้อยห้าสิบเนาะโอ้ ร้อยหนึ่งขายไหม
ร้อยหนึ่ง
ครับขายอยู่บ่ครับ เอาเนี่ยครับ อันนี้ขายได้ครับอันนี้
ค่ะนี่ร้อยค่ะ
เปลี่ยนเอาตัวนี้ครับ
อ๋อได้ค่ะ
ลงหน้าเมื่อกี้นี่เอาปลาทิ้งนี่ครับแซ่บนี่อันนี้ปลารสนะครับเนาะอันนี้ปลากระทิงเนาะ
ค่ะ
พันร้อยเศร้าครับพี่น้องนี่ไปต้มส้มมะขามเพื่อจะแซ่บคักนี่ไปต้มยำมันนะนี่ ร้อยเศร้า ครับพี่น้องครับร้านขายปลาน้ำโขงครับมีแต่ปลาตัวงามครับนี่ ปลานางปลาคบปลาข้าวปลากระทิง ปลารดครับเพิ่นขายนะ นี่ครับปลาข้าวใหญ่ครับร้านนี้ นี่ครับได้แล้วครับแนวกินแรงครับ ปลากระทิงเลยครับไปต้มส้มกินนะนะคือสิแซ่บครับ โอ้พี่น้องเฮ้ยปลาลายขนาดครับจานละร้อยบาท ในโซนนี้นะครับเฮ็ดป่าเฮ็ดดินเฮ็ดละโง่นะครับในตลาดนะครับบ่มีขายแล้วครับหมดยามมาแล้วครับมีแต่พวกไอ้แมงจิโป่มปลาน้ำของปลาห้วยแล้วก็มีพวกไอ้ ห้างต่อหัวเสือครับหลายโซนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเก็บบรรยากาศมาบึง มาเลาะหาแนวแซ่บที่ตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับช่วงนี้ครับน้องแม่ไล่ร้านนี้นี่ น้องแม่ไล่เฮ็ดเพืองครับร้านนี้ครับนี่เฮ็ดตับเต่าก็มีครับร้านนี้ ครับแนวกินนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศยามแลงครับที่ตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับบ่ายสามบ่ายสี่มาเลยครับอาหารป่าอาหารตามฤดูกาลอีสานบ้านเฮาของป่าจากภูพานแซ่บๆหลายครับพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ โอ้แมงก็มีครับนี่แมงละงำครับ แมงละงำแมงเหนียวครับ จานละห้าสิบบาท พี่น้องเอ้ย ลอตเตอรี่ครับ ทางซ้ายมือครับร้านขายพวกปิ้งย่างครับ ลูกชิ้นปลาหมึกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ พี่น้องเอ้ย ครับสังเกตเป็นครับพายุกำลังมาครับผมฟ้าเมื่อสักก่อนครับมาสิค่ำ ฝนสิห้ำหัวนะครับ